สวัสดีครับมาจากช่อง put เก่งมั้ยละอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปห้ามหัวร้อนกับ Flappy Bird กันนะคะ นี่นะทุกคนหน้าตา Flappy Bird ก็จะเป็นแบบ นี้นะกฎการเล่นของมันก็คือแบบนี้นะคนให้เราใช้นิ้วของเราอ่ะอุ้ยตาย ให้เราใช้นิ้วของเราอ่ะกดลงไปนะมันก็จะกระโดดนะทุกคนให้เราผ่านช่องวันนี้มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่นะครับอ๋อผมเอาจริงแล้วนะครับเอ่อนกได้พูดไว้นะครับอุ้ยลงล่างเออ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 งวกงวกงวก ฮะเร่ง speed
มามา เอ้ยอะไรครับเนี่ยตายแล้วโอ้มันยากเยอะคนลองมาเล่นกันดูนี่คือผมหัวร้อนหลายทีนะโอ้
อืม อ๋อลืมบอกเว็บไซต์ไปนะครับ ก็คือเว็บไซต์ flappybird dot io นะครับ อ่า ก็มาพิมพ์ใน Google นะครับ แบบนี้ flappybird dot io นะครับ ผมขอเป้าหมายแค่ยี่สิบนะทุกคน ผมจะลอดช่องนะทุกคน อืม มา มาเรียนทรงนักแคสเกมทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ ช่องหนึ่งผ่านไปช่องสองโอเค ไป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 ยังไม่หยุดยั้ง เออเนี่ย หรือเปลี่ยนเป้าหมายมาสิบดีทุกคน เอาสิบแล้วกันนะ ไปไปเชียงใหม่ทุกคน ไปเชียงใหม่ อือหือ ไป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  ไปเลย อย่าหยุดยั้ง อึดอึดเออ อย่างนี้แล้วทุกคน ไปไปลอดช่องหกไปแล้ว โอ้ย โอ้สถิติใหม่ทุกคนเจ็ด
ตึ๊ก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 อ่าลมเย็นนะทุกคนอ่าใจเย็นๆไว้นี่
แล้วก็บินไปยัง
เอ่อ
เออสนามบินกรุงเทพนะ
คนอ่ากรุงเทพ
อาจจะนำโชคให้เราก็ได้นะโอ้ย แปดอู้แปดเลยอู้ยอะไรดีเอออุ้ยน้ำตาที่จะไหลครับ วันนี้ผมหัวร้อนประมาณร้อยล้านครั้งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ